มาดูกันต่อสำหรับงานรีโนเวทห้องน้ำชั้นล่างห้องนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนงานปูกระเบื้องผนังอยู่นะครับ งบที่ผมตั้งไว้ตั้งแต่แรกเลยก็คือ หมื่นห้าพัน ต้องบอกว่าตอนนี้มันถึง หมื่นห้าพัน แล้ว เพราะว่าไปหนักที่ค่ากระเบื้องเลยนะครับ กระเบื้องเนี่ยผมใช้ต่อตารางเมตรราคาสูง อยู่สักประมาณตารางเมตรละสองร้อยกว่าถึงสามร้อยเลยนะบางอัน แล้วก็พื้นที่ ของห้องน้ำทั้งหมดเนี่ยมันตกอยู่สักประมาณไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางเมตร รวมพื้นและผนังนะครับ มันก็เลยทำให้ค่ากระเบื้องเนี่ยกินไปสักประมาณเกือบ เจ็ดพัน เลยนะครับ รวมถึงค่าปูนกาวไปอีกประมาณ ห้าพัน นะครับ รวมก็ หมื่นสองพัน แล้วค่าเปลี่ยนตัวฝ้าด้วยอีกประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์อื่นๆอีก อันนี้ยังไม่รวมพวกสุขภัณฑ์ที่เราจะต้องใช้ด้วยนะครับสำหรับงานรีโนเวทห้องน้ำห้องนี้นะครับ แต่โชคดีว่าห้องนี้เนี่ยมันไม่มีพวกตัวเคาน์เตอร์นะครับในห้องน้ำมันมีเฉพาะตัวชักโครกแล้วก็พวกฝักบัวสายฉีดชำระเท่านั้น ดังนั้นงบประมาณผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน สองหมื่น นะครับ ถ้าท่านใดจะทำงานรีโนเวทห้องน้ำเนี่ยค่าใช้จ่ายหลักๆมันขึ้นอยู่กับค่ากระเบื้องนี่แหละครับ ถ้าเราเลือกค่ากระเบื้องที่ สูงมันก็จะทำให้งบประมาณในงานรีโนเวทมันก็จะสูงตามนะครับ เราก็ต้องลองเลือกดูให้เหมาะสมกับหน้างาน ส่วนการปูกระเบื้องนะครับ ก็ใช้วิธีการแบบเดิมเลยนะ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นส่วนที่มีตัวช่องลมหรือว่าวงกบ เราก็จะมีการใช้เป็นคิ้วอลูมิเนียมเนี่ยปูเข้าไปก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ปูกระเบื้องตามปกติได้เลยนะครับ มันก็จะได้ออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อดูจนจบนะครับสำหรับงานรีโนเวทห้องน้ำห้องนี้นะครับ ว่าจะเป็นหน้าตาอย่างไรครับ